เอาใหม่ครับเอาใหม่เมื่อกี้นี้ช็อตต้องใส่ตกใจได้เจอนักร้องดังแห่งประเทศไทยของเรานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับวันนี้แอม Channel ของเรานะฮะวันนี้เรามาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับวันนี้เราจะมาหาอะไรกินกันไกลนิดหน่อย หลบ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 เดี๋ยวพี่ก็ชน <laughs> ไปเลยดีกว่าไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูเลย โอ้ดำเนินเฮ้ยยับเฮ้ยยับเธอสวยเหลือเกินแม่สาวดำเนินของพี่ ยับยับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมก็ได้ไปอยู่บนสะพาน รักสารสิน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ผมได้อยู่บนสะพานตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับมีเรือมากมายเดี๋ยวเราจะ แต่ผมว่าจะพาไปนั่งเรือเล่นแต่ไม่เอาอะกลัวกลัวน้ำ เดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินดีกว่า แต่ปกติก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกเพราะปกติก็ลากไก่ไปกินในน้ำอยู่แล้ว วันนี้ผมมาเจอพี่เก่งทัชยะ โหผมติดตามผลงานพี่เขามากเลยพี่เขาร้องเพลงอะไรขอบฟ้าใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะพี่บอกไม่ใช่อ่าตอนนี้พี่มาทำอะไรที่ดำเนินสะดวกครับ
เราจะมาถ่ายมิวสิกวิดีโอกันครับ ก็เลยมา survey สถานที่อย่างนี้ครับ
อืม
จากเพลงเพลงใหม่ของเก่งทัชยะครับ
ครับ
จะถ่ายที่นี่ที่อัมพวา
อืมตัวจริงพี่โคตรหล่อเลย
เอาของคุณ
ตัวจริงอ่ะอายุเท่าไหร่ครับพี่
สิบแปดครับ
พูดไปได้
ล้อเล่น
พูดไปได้อายุสิบแปดถ้าพี่สิบแปดผมก็สิบสองแล้วครับโอ้โหตัวจริงพี่เขาดูดีมากเลยครับแล้วก็เป็นกันเองมากเลยครับท่านผู้ชม
ล้อเล่น
โอ้ผมก็แหมตื่นเต้นยังเลยไม่เคยสัมภาษณ์นักร้องดังที่สุดในประเทศไทยแต่ผลงานแต่ผลงานพี่นี่แบบสุดยอดมากเลยฮะ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นครับ ขอบคุณครับ
ผมชอบตอนที่พี่ออกไปวิ่งแล้วแบบ
ไม่ใช่อันนั้นเล่นแล้ว
เลยเลย
เล่นหมดแล้ว
เอาเปลี่ยนกันนะโอเคยังไงก็ขอบพระคุณมากครับพี่ ไปครับท่านผู้ชมเราไปลงเรือกันดีกว่าไหนๆก็มาถึงแล้วไปกันเลย ตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็ได้ ลงเรือมาแล้วนะฮะไหนๆก็มาแล้วนะครับถ้าไม่ลงมาถึงดำเนินไม่ลงเรือก็ จะให้ไปขี่รถไฟหรือไงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง เอาสักหนึ่งงานเพลงไหม ล่องเรือมาหารักสักคนให้ยับยับยับ รวยและจน เฮ้ยเฮ้ย เราไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันดีกว่าเป็นยังไง ไปนะครับตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังจะแข่งกับเรือด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรือเราจะแรงกว่าเขาไหมนะฮะ ไปแล้วนะครับเราไปแข่งกับเขาแล้วเราแซงไปแล้วแซงไปแล้วแซงไปแล้วนะครับแซงไปแล้ว <laughs> บรรยากาศที่นี่ก็โอเคนะครับไม่ร้อนเท่าไหร่ ก็ร่มรื่นดีอยู่นะฮะ ลุงครับถ้าถ้าเรือโซ่ขาดนี่ไปยังไงครับเนี่ย ลุงไม่ได้ยินลุงไม่ได้ยิน ถ้าลุงได้ยินแล้วแกแกคงให้รวย <laughs>
สักถุงไหมคะ ไหมคะปิ้งใหม่ๆกรอบๆไหมสักถุงไหมคะถุงละสี่สิบบาทอ่ะแม่คุณ ไอศครีมค่ะ ไอศครีมมะพร้าวอ่อนนะมะพร้าวอ่อนจ้ารับไหมคะ
ยังครับ
รับไหมคะไอศครีมอร่อยนะ
น้ำก็จะเป็นสีเขียวนะฮะก็ไม่ถึงกับสะอาดแต่ก็ไม่เชิงสกปรก แต่ก็ไม่มีกลิ่นเหม็นของน้ำนะฮะ ก็ มาช้าไปนะครับเพราะว่าปกติจะมีร้านค้าเพียบเลยนะฮะ แต่ที่เราไม่เห็นตรงนี้ก็เพราะว่า เริ่มปิดแล้วครับ นะฮะตอนนี้เราก็ได้เจอ โมชั่นพาไปไหนนะครับ พาไปไหนนะครับลุง เจ้าตาล อ๋อไปกินน้ำน้ำตาลสดฟรีนะฮะ แต่ลุงก็ยังไม่ตอบเลยถ้าเกิดว่าพายไปแล้วโซ่หลุดทำไงครับเรือเนี่ย เพิ่งมาครั้งแรกครับผม
อันนี้คือต้องต้องคอยคนไหมคะ
ไม่ต้องคอยคนค่ะ เราดูไฟอย่างเดียว
อ๋อ
วิธีทำน้ำตาลสดนะครับท่านผู้ชม
นี่ดูดิลูก อืม กระทะหน้ากระทะเดียวที่เคี่ยวอยู่นี่ดูเตาเขาสิ เตาเนี่ย ถ้าซื้อกลับบ้านโลเท่าไหร่เนี่ย
ไหนเล็กๆงี้ใช่ไหมครับ เขาซื้อไปเผื่อไปทำอะไร
ทำไหมทำไหม
ไม่ทำอ่ะ อืมอร่อย ได้อะไรครับเนี่ยวันนี้
น้ำตาลชิมฟรี
ของฟรี
มาเอาของฟรี
ของฟรีขอให้บอกเลยครับ
ชอบชอบ
วันนี้ได้อะไรลูกได้อะไรวันนี้
อุดหนุนอุดหนุน แจก ญาติพี่น้อง
ครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะฮะสำหรับในการล่องเรือคราวนี้นะฮะ ก็เป็นช่วง โควิดนะครับเลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่นะครับก็หวังว่าจะฟื้นตัวในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับท่านที่ ดูคลิปนี้แล้วถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นแนวทางในทิศทางที่พาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่อไปแล้วคลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ ขอลากันตรงนี้ด้วยที่ในตลาดน้ำ ดำเนินสะดวกจะอัมพวาแล้วละ <laughs> แล้วเจอกันครับ